สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่อง Wandi.กับสิ่งรอบตัว มาเดินเล่นกับสามหนุ่มสามมุม มาดูป่ากระโพดกันกำลังออกดอก ตอนนี้ฝนยังไม่ตก ฝนยังไม่ตกดูกระโพดดิ กระโพดกำลังออกฝักอ่อน ดูดอก โอ้โห งามมากเลย เขาใช้หว่านนะ ดูต้นใหญ่ๆ ต้นกระโพดใหญ่ๆ ฝั่งนี้ไม่ค่อยงาม ฝั่งนี้กำลังออกดอกยังไม่ออก มาดูดอกหญ้าสวย ดอกหญ้าสวยๆ ฝั่งนี้กระโพดออกดอกออกฝักอ่อนละ นะ ลูกเดินไปไกลแล้วสามหนุ่มสามมุม ดอกสีเนี้ยสวย สีเหลืองก็มี กระโพดฝั่งนี้งามมากเลย เพราะว่าต้นหนึ่งออกสองฝักนี่แสดงว่างามมาก ดูต้นใหญ่เลย เขาใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกต้นใหญ่ๆ ฝั่งนี้ก็กำลังจะงาม นั่งพักกันละสามหนุ่ม นั่งรอละสามหนุ่มสามมุม ดูข้าวโพดโอ้โหต้นนี้มีสี่ฝัก หนึ่ง สอง สาม สี่ คิดถึงเมืองไทย คิดถึงตอนที่เป็นเด็กๆอยู่ที่เมืองไทย ตอนที่เป็นวัยรุ่น ที่บ้านก็ปลูกข้าวโพด บ้านเราปลูกข้าวโพดไม่ได้ปลูกข้าว ที่เพชรบูรณ์ ดูต้นนี้สามต้นนี้มีจะสี่ฝัก ข้าวโพดกำลังออกดอกเนี่ยกำลัง ถางหญ้า ถางหญ้าข้าวโพด ไม่ได้ถางนะใช้จอบขุด อันนี้เขาไม่มีหญ้าเลยนะเนี่ย แล้วก็ต้นใหญ่ๆดูต้นเขาดิ เขาใส่ปุ๋ยคอกอะใส่ปุ๋ยคอกต้นเลยใหญ่ แล้วก็ต้นนึงมี3ฝัก4ฝัก ต้นข้าวโพด เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงตอนที่เป็นเด็กๆ เพราะว่าที่บ้านปลูกข้าวโพดไม่ได้ปลูกข้าว แต่ก็เวลาเปลี่ยนไป แล้วเอากลับคืนมาไม่ได้ แต่ก็ยังคิดถึงอยู่ เพราะตอนนี้พี่น้องก็เลิกหมดแล้วปลูกข้าวโพด มีอาชีพอย่างอื่น ดอกไม้สีขาวกับผีเสื้อสีขาว ดินเขาดีมากเลยอะเพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่ก็คือ พูดง่ายๆขี้งัวขี้งัวไม่ใช่ขี้ควายที่นี่เขาเลี้ยงแต่งัวไม่มีควาย เขาตัดหญ้าให้งัวแล้วเขาเก็บไอ้นี่ไว้ ก่อนที่เขาจะปลูกเขาก็เอามาหว่านไงฉีก ให้ดินงาม แล้วเขาก็หว่านข้าวโพดนี่ไง ฝั่งนี้กำลังงาม ความจริงปีนี้ฝนตกดีนะข้าวโพดเลยงาม มีดอกไม้สวยๆด้วย ถ่ายดอกไม้สวยๆอู้อันนี้ก็ดอกแปลกสวยนะดูดอกเขา ต้น ต้นเขา มีต้นเดียว สวย ดอกเหมือน ดอกมะเขือเลย สวย ในป่าข้าวโพด นี่ก็มี สีแดง สีชมพู ดอกเล็กๆ อันนี้สีชมพูแล้วก็มีสีขาว ในป่าข้าวโพด อันนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ มีงามกับไม่งามดูดิน ถ้าเกิดดินไหนโนนก็ แห้งก็ ไม่งาม ดินลุ่มก็งาม ฝั่งเนี้ยดินจะลุ่มก็เลยจะงาม ฝั่งโน้น ก็ฝั่งข้างนี้ นู่นนั่งรออยู่นู่น สามหนุ่ม ถ่ายหน้าเขาไม่ได้ เขาไม่อยากออกกล้องกัน ก็เลยไม่อยากถ่ายเขา ดูบรรยากาศท้องฟ้า เมื่อเช้านี้ยังสว่างอยู่เลยนะ ตอนนี้เริ่มครึ้ม ครึ้ม ท้องฟ้าครึ้มแล้ว ตอนเช้าก็เลยต้อง พากันออกมาเดินก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายฝนตก เดี๋ยวตอนบ่ายฝนจะตก ข้าวโพด โอเค คลิปนี้แค่นี้นะเพื่อน ถ่ายข้าวโพด มาให้เพื่อนดู คิดถึงความหลัง คิดถึงตอนที่ยังเป็นเด็ก คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ